สวัสดีครับทุกท่าน พบกันใน คลิปนี้ก็ไม่พ้นสมเด็จนะพระสมเด็จนะครับ ก็ คนชอบสมเด็จนะก็ ไม่ต้องแซวก็ได้ว่าสมเด็จวัดระฆังอีกละ ก็ไม่รู้จะไปเล่นสมเด็จอะไรนะฮะ <laughs> ขออภัย ก็ ชอบสมเด็จวัดระฆังก็เล่นสมเด็จวัดระฆังเนาะ ไม่ว่าไม่แขวะกันละกันนะครับชอบใครชอบมัน องค์นี้เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ที่ มีเอกลักษณ์ ในพิมพ์ก็คือมี ตุ่มตรงปลายเกตตรงนี้นะครับ ตรง บางท่านก็เรียกว่าเจดีย์เกตป่องบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ส่วนผมก็เรียกเจดีย์เกตป่องอย่างเงี้ยนะฮะเรียก ไม่เหมือนใครหรือว่าใครจะเรียกเหมือนกันก็ไม่ว่ากันนะครับ องค์นี้ แห้งมากจัดจ้านมากนะครับผมบอกเลย จัดจ้าน เรื่องเนื้อเนี่ย ถ้าเจออย่างนี้แล้วไม่หยิบนะ เลิกเล่นพระได้ <laughs> สำหรับผมนะถ้าผมเจอแบบนี้แล้วผมไม่หยิบนะผมจะไม่เล่นละพระนะครับ แต่ท่านอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนานาจิตตังกะละมังหลายใบนะครับ แต่ด้วยความชอบสมเด็จเนี่ย สมเด็จแบบนี้ นะครับนานๆจะเจอนะครับเนื้อแห้งๆแห้งๆผุๆแบบนี้นะครับ เราดูด้วยตาเนี่ยเหมือนเนื้อท่านจะผุแล้วนะ แต่ความจริงท่านยังมีความแกร่งแห้ง องค์นี้จากเดิม ได้มานี่คือแบบ มอมแมมมากนะครับมอมแมมมากผมเอามา เช็ด ทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นนะครับก็จะตรงไหนลงน้ำหนัก ก็จะเห็นหน่อยนึงแต่ผมไม่กล้าเช็ดแรงนะครับ ไม่กล้าเช็ดแรงเพราะว่าถ้าเช็ดแรงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเนื้อท่านจะหลุดนะครับ เดิมทีองค์นี้มาดำเลยนะครับดำเลยผมใช้สำลีชุบน้ำอุ่นเช็ดเช็ดปัดปัดก็ เห็น พระสังในร่างเงาะนะครับ <laughs> ก็สวยนะครับองค์นี้เดี๋ยวมาให้ดูกันว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับองค์นี้ เดี๋ยวจะส่องดูเนื้อกันดีกว่านะครับ พิมพ์ทรงอะไรถูกต้องชัดเจนนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อเห็นไหมครับมีความเหี่ยวแห้งมาก เหี่ยวแห้ง ย่น นะครับเหี่ยวแห้งมีความย่น ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะครับเห็นแล้วก็ จินตนาการไป เองแล้วกันนะครับว่าสภาพพระแบบนี้ ผ่านอะไรมาบ้างนะครับ กาลเวลานะครับเราดูนี่เหมือนต้นไม้แก่ๆนะฮะที่ผิวนอกท่านจะ ผิวนอกท่านจะผิวผุพังไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนต้นไม้อะเหมือนต้นไม้แก่ๆนะ ตรงนี้ก็มีมวลสารนะครับเห็นไหม พยายามจะทำให้มือนิ่งๆนะเริ่มแก่แล้วมือเริ่มไม่นิ่งนะครับ <laughs> ดูขอบนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นี่ขอบนี้ปิแยกเลยนะครับ ปิแยกออกมาให้เห็นเลยแยกชั้นเลยส่วนที่เคยจมอยู่ใน การกดแม่พิมพ์กับส่วนที่เป็นเนื้อเกินที่ออกมานะครับแล้วเขาก็ตัดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับในส่องดูเนื้อกันก่อน องค์นี้ยังมีความสมบูรณ์ของเนื้อ แล้วก็พิมพ์ทรงค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับจะเยอะเลย ผมส่องให้เห็น มวลสารก็มีนะครับเป็นจุดๆดำๆให้เห็นเราเห็นนะครับ นี่ก็เม็ดแดงๆเม็ดส้มๆมีให้เห็นนะครับ นี่ การทูบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาพาว่ามาผมก็ว่าตามไปแล้วกันนะครับก็มี ก้านดำๆนะครับแล้วก็ หินขาวนะครับหินขาวให้เห็น ผมไม่มาส่องให้องค์จริงนะ ส่องดูกัน ไม่มีทฤษฎีอะไรมากมายเหมือนเอาพระมาส่อง ดูด้วยกันนะครับว่าเราเห็นอะไรบ้างนะครับอันนี้องค์นี้มีความเก่าก็เอาความเก่ามาดูกันนะฮะเห็นไหมครับผิว พระที่มีความเก่า ส่องดูเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันเก่ามากนะครับตรงเนี้ยเก่ามาก เหมือนหนัง เหมือนผิวของหินก้อนหินเลยนะครับเนี่ยก็มีนะครับ เหมือนหนังคนแก่ย่นๆนะแต่ถ้าเรามองอีกทีนึงก็เหมือนผิวก้อนหินอ่ะถ้าลองเอาก้อนหินสักก้อนหนึ่งมาส่องดูนะ ผม ก็เอามา ส่องให้ท่านดูนะครับทีนี้เรื่องว่าเป็นพิมพ์ทรงแบบไหนก็องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะ ก็ รูปทรงเจดีย์นะครับยังมีความสวยงามนะครับได้สัดส่วนมากนะครับแขนเจดีย์เนี่ยจะโยโย่มาทางนี้ เสียทีตรงนี้ติดเป็นมวลสารนะก็เลยตรงข้อศอกนี้ก็เลยหลุด ไม่ถึงกับหลุดนะผมว่าไม่ถึงกับหลุดแต่ ถ้าไปติดตรงอื่นน่าจะดีกว่านะแต่นี่มันมีมวลสารมาติดตรงนี้พอดี แป๊บหนึ่ง หามุมก่อนไฟส่อง สว่างเกินไป ก็มองไม่เห็น น่าจะพอดูออกนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ นี่คือเนื้อพระสมเด็จองค์นี้นะครับ พิมพ์ทรงนะครับได้สัดส่วนสมส่วนมากนะครับ รอยวางพระบาทนะครับรอยวางพระบาทก็ยังมีลางๆนะอันนี้ผมสันนิษฐานจินตนาการเองเพราะว่ารูปทรงพระท่านจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ พวกถาดพวกอะไรยังมีความสมบูรณ์มากคมมากนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหม ถาดนี่คมลึก คมลึกนะครับ ส่วนนูนก็นูนนะฮะ เกตเป็นป่องตุ่ม ตรงนี้องค์นี้ขอบแน่นๆเลยนะครับขอบแน่นๆ เป็นพระที่มีมวลสารค่อนข้างเยอะ เป็นพระที่มีมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้เรา ดูพระท่านจะผิว ค่อนข้างจะหยาบ นะครับค่อนข้างจะหยาบ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับแต่ไม่ได้มีเหมือนกันทุกองค์นะครับบางองค์ก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละองค์ไปนะครับบางองค์ก็นุ่มบางองค์ก็แก่งบางองค์ก็ เรียบอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ดูเป็นอย่างๆไปเพราะว่าสมเด็จวัดระฆังนี่ถ้า เหมือนกันมากเกินไปก็ แปลกๆนะครับส่วนมากก็มีคล้ายกันบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ถ้าขึ้นคอแล้วโดนเหงื่อโดนไคลโดนความร้อนความชื้นในร่างกายเรานี่น่าจะ ดูสวยมากอีกครั้งหนึ่งนะครับองค์นี้คือเป็นพระที่แต่เดิมๆมาแห้งๆดำๆฝุ่นเกาะเต็มเลยนะครับผม ทำความสะอาดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ไม่กล้าทำความสะอาดมากเกินไปนะครับเดี๋ยวผิวท่านหลุด นะฮะ แต่เนื้อในท่านน่าจะออกสีขาวแหละเพราะว่าจากที่ดูตรงนี้ นะครับ เนื้อในท่านเป็นสีขาวแต่ถูกกาลเวลาถูกความสกปรกทางอากาศเข้ามาครอบคลุมนะครับทั้งฝุ่นทั้งอะไรก็จึงทำให้เนื้อพระท่าน เปลี่ยนสีไปนะครับแต่เนื้อในท่าน ก็ยังคงเดิมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการรับชมคลิปนี้ ข้อมูลทฤษฎีอะไรผมก็ ไม่มีเจตนาบิดเบือนอะไรนะครับ ก็ส่องให้ดูกัน เหมือนเราส่องพระกันนี่แหละครับก็เจออะไรก็คุยกันนะครับไม่ได้ว่า จะว่าองค์นี้แท้อยู่คนเดียวนะครับคนไหนเห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะครับ คนไหนเห็นต่างก็ไม่เป็นไรคนไหนเห็นตามก็ยินดีนะครับอันนี้ก็คือการเล่นพระนะครับมีความหลากหลายมีความสุขในการส่องนะครับไม่ได้มีความสุขในการจะมาเถียงกันมโนกันว่าของฉันแท้ของเธอไม่แท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่นกัน พอให้มีความสุขนะครับ จะเก๊จะแท้ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ พระทุกอย่างนี่ก็เป็นแค่วัตถุมงคลชนิดหนึ่งนะครับ จุดใหญ่ใจความสำคัญก็คือเอาไว้ ระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับแต่พระคุณที่เรา ไม่ควรจะลืมก็คือพระคุณพ่อพระคุณแม่นะครับก็ เล่นพระ จน อย่าลืมนะครับพระอรหันต์ในบ้านได้กินดีอยู่ดีอิ่มหรือยังนะครับถ้าได้กินดีอิ่มดีแล้วพุทธคุณนั้นนะฮะยิ่งกว่าพระพุทธคุณของพระเครื่องต่างๆนะครับผมท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆในการทำงานนะครับสวัสดีครับ